ปากหอมบางทีฉีดสเปรย์แป๊บๆมันก็พอจะหลอกๆได้เนาะแต่พลอยเชื่อว่าการมีเหงือกนะคะที่แข็งแรงการมีฟันที่แลดูสะอาดสะอ้านสุขภาพดีนะคะและก็ลดการเกิดคราบสะสมฟันไม่ฟันเราช่องปากเราเหงือกเราอะจะบอกว่ากลิ่นอะมันเกิดได้จากหลายสาเหตุเนาะแต่สิ่งแรกที่พลอยว่าสำคัญไปกว่าที่ก่อนจะเกิดต้นตอของกลิ่นอะก็คือพวกเชื้อโรคนะคะเชื้อโรคเยอะมากในช่องปากเรา และก็อยู่แบบนั้นแหละค่ะต่อให้คุณจะเป็นคนที่ผู้ดีสะอาดสะอ้านหรือว่ามันไม่ได้แบ่งว่าคุณจะไม่มีเชื้อโรคในช่องปากอุ๊ยคนนี้เขาดูดีดูสะอาดดูสวยดูหล่อดูการเลี่ยงการสะสมของเชื้อโรคฟันเราช่องปากเราเหงือกเราอะจะบอกว่ากลิ่นอะมันเกิดได้จากหลายสาเหตุเนาะแต่สิ่งแรกที่พลอยว่าสำคัญไปกว่าที่ก่อนจะเกิดต้นตอของกลิ่นอะก็คือพวกเชื้อโรคนะคะพลอยว่ามันมันไม่สามารถไปทำลายได้หมดแต่ทำยังไงการดูแลองค์ประกอบหนึ่งต้องลดการฟันผุถูกไหมคะก็คือทำให้ฟันสะอาดฟลูออไรด์เนี่ยสำคัญมากนะคะขอยืนยันอีกเสียงนะคะ เพราะเดิมทีเคี้ยวของเปรี้ยวไม่ได้เลยแต่ใช้แล้วของเปรี้ยวๆเคี้ยวได้แล้วนะคะขอชื่นชมยาสีฟันอุ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเนาะ เอ่อจูบไม่ปล่อยทุกคนจูบไม่ปล่อยเนี่ยคือมัน มันแสดงถึงอะไรรู้ปะบาง ค่ะสำหรับการเป็นยาสีฟันจูบไม่ปล่อยมันแสดงให้เห็นทั้งหมด เนาะไอสูตรอโรมาสูตรสปาปากเนี่ยเราฟังอ่ะเราพอรู้อยู่แล้วแต่การที่เราบอกว่ายาสีฟันจูบไม่ปล่อยเนี่ยมันชัดเจนมากมันไม่ใช่ยาสีฟันลมหายใจหอมเหมือนที่เราเคยเจอในโฆษณาเราอยากประกาศให้มันชัดเจนไปเลยการที่คนเราจะพูดคุยกับใครทำให้ปากหอมอ่ะมันทำได้หลายอย่างถูกไหมคะแต่การที่คนเราจะจูบกับใครสักคนหนึ่งอ่ะนะคะการที่คนเราจะจูบกับใครสักคนหนึ่งอ่ะแบคทีเรียเยอะแป๊บๆก็น้ำลายบูดง่ายกลางคืนยิ่งแบบเป็นช่วงที่ช่องปากแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบว่าทำให้แบบเวลาหลังแปรงฟันเสร็จกลิ่นปากหอมแล้วก็มีความเย้ายวนมันเหมือนกับว่าเออมั่นใจยันแบบทุกระบบอะมันไม่ใช่แค่การพูดแล้วแบบปากหอมอะมันเป็นการนึกภาพเลยว่าถ้าจูบจูบคุณก็จะหอมนะคะเนาะแต่คุณต้องแปรงฟันก่อนนะ ไม่ใช่คุณแปรงเสร็จแล้วคุณไปกินปลาร้าแล้วคุณก็ไปจูบอย่างเงี้ย เออตัวใครตัวมันแล้วแหละ เพราะฉะนั้น การที่เราจะจูบอ่ะการจูบอ่ะมันไม่ใช่แค่การคุยหรือหันมาพูดกันแต่มันเป็นการดูดดื่ม ดูดดื่มที่มากแล้วก็ลึกซึ้งเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นยาสีฟันจูบไม่ปล่อยค่ะ อย่างนะคะแล้วก็การที่มีฟันขาวอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำให้ช่องปากสุขภาพดีทั้งหมด เราก็เลยอยากทำยาสีฟันที่คำนึงถึงการทำอโรมาทนุถนอมนะคะเหมือนพาปากเราเข้าสปา